ผมเชื่อว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีของใครหลาย ๆ คนครับ อากาศเย็นนะผมว่าเย็นเย็นไหมทีมงาน <laughs> ยังโอเคอยู่นะ ถ้าเทียบกับช่วงเวลาที่รับบีฟมาเมื่อวานนี้
เราจะมา stretching กับ
ครับ
ครูส้มนะคะก็คือซุมบ้า
ครูส้มใช่ไหมครับ
by จินส้ม
โอ
โรงเรีย้นซุมบ้า by จินส้มลำปางนั่นเอง
ที่นี่เลย
แม่เจ้า
เราจะทำการวอร์มกันประมาณสี่
Here we go. Forty-five from L I F C Series twenty-one twenty-two. Lampang half
ขอให้วิ่งอย่างมีความสุขแล้วก็วิ่งสนุกนะครับทุกคน
หมอคะ มาวันนี้ชุดแบบว่านะ
ชุดเป็นแม่ไก่ใช่ไหมครับวันนี้
โอ้โห
สุดยอดครับทุกคน
Here we go.
ลุยฮะ
It is twenty-one Kai forty Back Highway Lampang.
คุณยืนสู้ๆครับผม
ยามหอนาฬิกานะครับ เพเซอร์สองชั่วโมงครึ่ง บรรยากาศมองตา ถนนไม่ค่อยเรียบ ตรงนี้ แม่น้ำวัง สะพานรัศดา ครับ กิโลแล้วครับ นี่เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ถนน วัดท่ามะโอ ยังไม่สว่างเท่าไหร่ ประมาณ หกจุดแปด โลแล้ว ตอนนี้เรากำลังวิ่งเลาะแม่น้ำวัง แต่เช้านี้อากาศ ชื้น ไม่ค่อยมีลมเลย ข้างหลังเป็นสะพานรัศดานะครับ เห็นไหม เป็นวัดเกาะ กำลังจะ ผ่านเขื่อนยาง แล้วก็ วิ่งตรงไปที่ สวนสาธารณะหนองกระทิง ประมาณสักสิบโลแล้วตอนนี้ เคนเนต แมคเคนซี ชุมชนบ้านดงม่อนกระทิง ที่เก้า เก้าครึ่ง ถึงสวนสาธารณะหนองกระทิงแล้วครับ เดี๋ยวจะมาวนในสวนหนึ่งรอบแล้วกลับออกไปใหม่ สิบสองกิโลแล้วครับ เหลืออีกเก้าโล ชมรมเรือพายจังหวัดลำปาง ตอนนี้บนหนองกระทิงกำลังจะออกแล้วครับ กมสิบสี่แล้วครับ โอ้ไก่สุดยอด วัดม่อนกระทิง ตอนนี้กำลังจะลงลงเนินที่ชันที่สุด ของการวิ่งครั้งนี้ แม่น้ำวัง อีกฝั่งหนึ่ง สิบหกกิโลเมตรแล้วครับ เหลืออีกห้าโลเท่านั้น เหนื่อย โอ้ heart rate heart rate กระฉูด อากาศชื้นมาก ลมไม่ค่อยมี วัดศรีบุญเรืองนะครับ วัดประจำบ้าน โอ้ยติดไฟแดงด้วย ไอ้ ก็ถนนประสานไมตรีนะครับ วิ่งไปสัก กิโลหนึ่งขวามือก็จะเป็น สถานีรถไฟลำปาง ต้องระวังรถหน่อย รถเริ่มวิ่งเฉียวหลัง เสียว นี่เป็นโฮสเทล แมมมอส ผ่านสถานีรถไฟลำปางแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนฉัตรชัยแล้วนะครับ มุ่งหน้า เอ่อหอนาฬิกาจังหวัดลำปาง เหลืออีกสามกิโลจะครบยี่สิบเอ็ด อีกสามโลเท่านั้น ข้างหน้ามีกลุ่มใหญ่เลย โนไทย โรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง เหลือประมาณ สองกิโลกว่า ขอบคุณครับ สองร้อยเมตรเข้าเส้น ยี่สิบเอ็ดโล